นั่งงอมคงบัตรก็ อ๋อไอ้ นิมนต์พระพระพุทธเข้าพรรษาปวารณาเข้าพรรษา เดี๋ยวปองบัตรก่อน ได้แค่นี้ก็เอาละไม่ต้องทำวัดหรอก เราแค่ปองบัตรก่อน
สัพพตาปฏิโยโรเจมิสัพพตาปฏิโยโรเจมิสัพพตาปฏิโยโรเจมิสัพพะคารุโลหุกาปฏิโยโรเจมิสัพพะคารุโลหุกาปฏิโยโรเจมิสัพพะคารุโลหุกาปฏิโยโรเจมิอหังพันเตสัมภะหุลานานาวัตถุกายโยอปติโยปัจฉิงตาตุมหะมูเลปฏิเทเสมิ
ปัสสาสิอวุโสตาปฏิโย
อุกาสะอามะพันเตปัสสามิ
อายติงอวุโสสังวเรยาถะ
สาธุสุตุพันเตสังริสามิทุติยัมปิสาธุสุตุพันเตสังริสามิตติยัมปิสาธุสุตุพันเตสังริสามินะปุเนวังคาริสามินะปุเนวังภาสิสามินะปุเนวังจินตยิสามิ
สาธุสัพพตาปฏิโยโรเจมิสัพพตาปฏิโยโรเจมิสัพพตาปฏิโยโรเจมิ อาหังอาวุโสสัมภาหุลานานาวัตถุกโยปฏิโยปชินตาติหะมุเลปฏิเทเสมิ
อุกาสะปัสสะพันเตตาอปติโย
อามะอาวุโสปัสสามิ
อายะติงพันเตสังวเรยาถะ
สาธุสุทธุอาวุโสสังวริสามิทุติยัมปิสาธุสุทธุอาวุโสสังวริสามิตติยัมปิสาธุสุทธุ อาวุโสสังวริสามินปุนิวังกริสามินปุนิวังภาสิสามินปุนิวังจินตยิสาม
สาธุ สาธุ สาธุ
ิ
ขนาดนั้น <laughs> ปานบุญอ่อนได้ครบเพื่อนเอา
เอามือหลังก็เอาพร้อมกัน
อ่า น้องพลอยรุ่มเนี่ยสไหน
ค่อยว่าเอา ค่อยว่าเอาก็ว่าพร้อมกัน
สัพพตาปตโยโรเจมิสัพพตาปตโยโรเจมิสัพพตาปตโยโรเจมิ
ว่า
คือมันนำนำเพลโบ
ใช้ระบทอันนั้นเลยมอม
ตอนอยู่แบบมากดมันเด้
ฮะบทยัง
บทบวารณาเข้าพรรษานะ เรายังไม่ได้บอก
นั่นเลยนั่นนู่นนู่นอันนู้น
อยู่เล่มใดดอกหลวงพ่อเล่มนี้บ่มีแล้ว
นี่
เต้
ใช่นี่
อ่า
อ้าวนี่มันไม่เห็นหงหรอกเปิดหาเอา
อ่า เออนี่มัมท่ามัมว่าไปจะไม่เห็นหงน้อย
ไม่เห็นหงหรอกนี่
อืม
ไม่ได้เอาแว่นมา
ใส่ว่าจังไดเนี่ยหลวงพ่อ
เอ๊ะยัง
มาเอส
ใส่มันอยู่บนไหน
นี่มันบางทีเขาพรรษาเบิกหาที่ไหน
ปวารณาเข้าพรรษานะ
อ่าเวลาเขาพรรษานั่น
บ่เปิดสารบัญแล้วสั่น
อืม
นี่ตานั่น ปาติมาเศร้านี่ตัวนี้ แค่ตาก็ นี่ วิตาน้อยคนชนะ
ตาไม่เห็นหงเลยเนี่ย
<laughs> ปกติทำไมมันเด้
ไม่ต้องสวดดงมือนี่เอาแค่นี่แหละเอาแค่ปวารณาเข้าพรรษานี่แหละ
อืม
มืออื่น
มันเขียนว่าปวารณาเข้าพรรษาบ่หลวงพ่อหรือจังได
เออ
ปวารณาเข้าพรรษา
เหรอบ่
กัดแม่กันสลับเพเวนตาปรำรวย สลัดเล็ก
อธิษฐานเข้าพรรษานี่บ่
เออนั่นแหละ
บ่อัน
อธิษฐานบ่
หนึ่งเจ็ดสองบ่
มีชนะมันลองจะจำไหม วิ่งปิ้งทำไง
อันใดเหรอ อันอันนี้อันสามสี่โต้นี่บ่อีมัสมิงอาวาเสนี่บ่
เออนั่นแหละ
อันอันอันว่าจังไดผู้ใดว่าล่ะ
มาหลวงตาว่าเอง
นี่นี่นี่
มันตัวมันใหญ่อยู่
นี่นี่
อืม
นั่นเด้
ใหญ่เออนี่ มาพร้อมกันตั้งนะโมสามจบ
โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ตุทาตาม
เดี๋ยว อิมัสมิง
อิมัสมิง
โอ้ยเอามองคนว่า
ฮะ
เออมอมท่าเต้า
โอ้ยหลง
ถ้าตามมอมบ้านเขาอีกตัวท่าตัว
เอาเลยบ่ล่ะพ่อ
เออเอาเลยว่าไป
อิมัสมิงอาวาเส
อะสมิงอาวาเส
อิมัง
อิมัง
เตมาสัง
เตมาสัง
วัดสัง
วัดสัง
อุปเปมิ
อุเปมิ
อิมัสมิง
อิมัสมิง
อาวาเส
อาวาเส
อิมัง
อิมัง
เตมาสัง
เตมาสัง
วัดสัง
วัดสัง
อุปเปมิ
อุเปมิ
อิมัสมิง
อิมัสมิง
อาวาเส
อาวาเส
อิมัง
อิมัง
เตวาสัง
เตวาสัง
วัดสัง
วัดสัง
อุปเปมิ
อุเปมิ
สาธุ
สาธุสาธุสาธุ
จังน้อยเนาะ
กันนะ
กราบ โย โส
ภะคะวะ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธสวากขาโตเยนะภะคะวตาธัมโม ปฏิปันโนยาสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ ตัมมายังภะคะวันตังสะธัมมังสะสังฆัง อิเมหิสการเรหิยะทาระหังอโรปิเตหิอภิปุชยามะ สาธุโนพันเตภะคะวาสุจิระปรินิพุตโตปิ ปัจฉิมาชนตานุกัมปมานัสสา อิเมสการเรทุกขตะปนาการภูเตปฏิคันนาตุ อัมมหกังทีคารตังหิตายะสุขายะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
สวา
คาโตภควตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ
สุปฏิปัน
ปัน โน
ภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
เอาแค่นี้เนาะ
อ่า
ครับ
เอาแค่นี้แหละเดี๋ยวพรุ่งนี้
เออมันก็อารมณ์ว่า
เดี๋ยวพรุ่งนี้เขาทำใหม่
ก็มาทำใหม่
เอาแค่นี้ก่อนเถอะ เราได้ปวารณา
ๆได้ปารณาก็พอแล้วเต็มอกเต็มใจแล้ว
นิมนต์ ลงอาบัติแล้ว
อ่าจังหวัด